ใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามด้วยนะครับ เห็นนะเห็นนะ โอเค วันนี้กลับมาอีกรอบ ก็คือลงอีปากกาไปแล้ว ที่หาได้ เท่าไหร่ไม่รู้ มาวันนี้เราจะกลับมาอยู่ในเรื่อง ความหลอน ผีหลอกวันนี้จิตแจ่มใสโห พูดในการนี้โห วันนี้เราจะมาอยู่ในกับคุณลุงที่อยู่ในห้างปิด สำหรับใครที่อยากดูก็ไปดูกับคุณเคพิกเซลได้นะ นี่เลย เดี๋ยวจะปักไว้ด้านด้านล่างด้วย โอเค มาเริ่มดูกันเลย อันนี้คือดู อันนี้คือดูแบบไปแล้ว แล้วนี้จะมาเฉลยว่า อีคุณลุงคนเนี้ยคือใคร มาจากไหน ทำไมเขามันถึงอยู่ในห้าง อ่ะ ไปดูกันเลย เอ่อ หมุนติ้ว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 อ่ะ มาแล้ว ตรงนี้มันจะเป็นเหมือนเป็นดอกไม้แล้วก็มีมีอ่ะมี สังเกตดีๆเมื่อกี้ มีแมลงวันบินไปด้วย แสดงว่าแมลงวันนั้นคือ มันออกก็เหมือนกับกับกับว่า แมลงวันตัวนั้นมันออกมาจากร่างคนนู้นหรือมันอาจนอนต้นไม้แล้วมันไปตรงนี้มันก็แล้วก็บินไปตรงนู้นอาจเป็นไปได้อยู่สองส่วน อ่ะ คอมก็แหลกนะเพราะว่าอัดคลิป นี่มันมันคนนี้ เขาดูดอกไม้ นี้ชื่อว่า The Osville Renewal ก็คือชื่อเรื่องว่า อันนี้อันนี้คือชื่อหัวข้อของมันคือ Re Renewal กระดมดอกไม้ คืออะไรก็ไม่รู้ยังหาสรุปไม่ได้ ว่าคนนี้คือคนจริงนะเขาต่อว่าคนเนี่ย มันเหมือนไม่ใช่คนแต่ว่าคือคนจริงๆ แต่เขาก็ต่อว่าคนเนี่ยเป็นวิญญาณอาจไม่ใช่คนเขาว่าเป็นภาพสีขาวดำ โอเค นั่นคือ คุณลุงเขาก็เดินไปแล้วมันมีแอ่งน้ำต้นไม้ทีนี้ คุณลุงคนนี้เขาก็เดินไป หลบสิ่งกีดขวางจากหญ้าจากกิ่งไม้เนี่ยจับต้นไม้ดูว่า เออมันอะไร โอเค อ่ะเขาหยิบ ขอนไม้ นั่งลงหรือเปล่าเออนั่งลง เป้าทิ่มตรงนั้นเลยเนาะคุณพี่ คุณพี่แก้วสมุดขึ้นมาเหมือนข้ามมันแหลกเนาะ เพราะว่าไฟเยอะควาคงเยอะเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้ดูว่าไฟเยอะแค่ไหนดูอ่ะ จะให้ดูไฟล์คอม ดู เคอร์เซอร์อ่ะมันต้องอ่ะถ้าเกิดคอมของใครมันแหลก ก็ เอาเมาส์คลิกตรงขวาปุ๊บ แล้วก็กด refresh ปึ้งถ้าเกิดไอ้ตรงเนี้ย ตรงเอแออะไรพวกเนี้ยมันหายไปนานแสดงว่าคอมเราช้า แต่ของอันนี้มันก็หายไปนานอยู่นะ ประมาณสองวิอ่ะ โอเคต้องกดไปเรื่อยแล้วก็ตามต่อ โอเค อ่ะคำแรกมันแสดงว่า มันเพราะการอัดคลิปวิดีโอ ก็เสียงแอ่งน้ำแล้วกล้องก็ชูขึ้นไปบนฟ้าแล้วคลิปก็ จบลง หรืออาจจะยังไม่จบ เป็นไม่ได้เหลือไม่ได้สองนาทีอยู่เลยแสดงว่ามันยังไม่จบ อ่ะ มาดูก่อน แล้วทีนี้มันก็เป็นแผนที่ปกติแล้วก็มีคนเขียน แล้วเพลงก็มาเป็นไม้บรรทัดก็คือ
Days are gone, when the roses fade and die, and no more is heard the song of the nightingale so sweet.
ไอ้ตรงนี้คือเป็นการสร้างหุ่นคุณลุงเอง The Rolling Giant ก็เขาใช้เกาก็มันเป็นการสร้างออกแบบละคร นะครับ อันนี้คือ เป็นความทรงจำใน ลูกกระตาของ คุณลุงในห้างปิด ว้าว หาตอนบ่ายหนึ่ง เห็นก็รู้ จัดโต๊ะแบบหนึ่งเก้าอี้ด้วยโอเค นี่แหละมันเงาคนแล้วก็มี ก็จบลงแล้วก็แบบโฆษณา
อย่าให้อากาศ <coughs> มาหยุดพัฒนาการของลูกคุณพผลิตคิสเมาส์สเปรย์ฉีดนุ่มชุ่ม
มันเราจะกดข้ามอะไรเนี่ย อ่ะเดี๋ยวกด refresh อีกรอบหนึ่ง
ช้ากว่ากันนะ
นี่
ถ้าเรื่องประหยัดน้ำมันต้อง ไอ อาร์ ใน Hilux Revo
มาอีกรอบหนึ่ง ก็เป็นภาพเหมือนเดิมอ่ะ ที่พี่ คนนั้น อยู่ ก็ไม่เสียแล้วก็ไม่รู้ แล้วก็ติวติวอ่ะพี่แกกลับมาตรงนี้
What's up, guys? Wyatt here. I hope you're all having a great day.
เขาก็
I know I am, because
ไปไหนก็ไม่รู้ อ้าว
today I've got something really awesome to show you that I found.
ไป ถ่ายคลิปปกติ ที่ต้นไม้เขาถ่ายคลิปแบบเออนี่คือบรรยากาศ
Um, I'm currently on my way to, uh,
ตรงนี้ ถ่ายรูปว่า เออเข้ามาเที่ยวที่ไหนแต่ว่าเขาเจอ
well, I shouldn't say the name of the park. I don't want to, just because the spot I'm taking you to is technically
รอย อะไรบาง อย่างอ๋อรอยฟุตบาทมันกัน
uh, in
ดิน
pretty far into private property. Um,
เขาเดินไปในป่าหลงๆไปเรื่อยๆแล้วก็
not a
เจอต้นไม้ที่คนรู้นั่นแหละ
All right, it's super windy right now, so I, <laughs> I hope you guys can hear me. Uh, I've been walking for like an hour, forty-five minutes, and I got turned around a little bit back there, but I think
แล้วเจอต้นไม้ ที่ชื่อว่า Beneath the Earth แล้วเขา ก็มาเจอต้นไม้ต้นนี้
this is
ก็มันมันแปลกก็ไม่รู้เขาเลย ลองไปดูตรงแถวนั้น
spot. Hold on, I gotta get a little further. Okay, yes, this is it.
บอกว่าใช่
So,
ก็เหมือนเขาว่าเขาดูแผนที่แล้วมาเจอหลุมนี้จริงๆ
here is the hole in the, I'll show that now.
ทีนี้มันมีรู
Uh,
ก็ก็งงกันว่าทำไมมีรูตรงนี้แล้วทำไมข้างล่างมันเป็นห้าง
inconspicuous, tiny little hole in the ground. Honestly, just like a little cave or something.
ดังมาก ลม
Uh, I don't know. I mean, that's what I thought it was the first time that I saw this the other day. Uh, I mean, it's out literally in the middle of nowhere under this big oak. But if you actually take a look down inside, there are stairs down.
มาก นานเลยแหละ นี่ และผลสรุปก็คือพี่แกต้อง ต้อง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  ลงไปอยู่แล้วครับ ก็เหมือนภาษาคนเราแหละอยากรู้อยากเห็นต้องลงไป
Noticed this before, uh, last time I was here, because I was in a rush and it was dark out, but
แล้วเสียงมันนี้ด้วยนะ เหมือน เหมือนล่อสัตว์ประหลาดมา
it looks like these Strange.
ถ้าเกิดกูเห็นรูตรงนี้ขึ้น หนีกลับบ้านหรอก น่ากลัวเกิน
It just looks like someone's thrown up a coffee there.
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเตียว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 อ่ะ
Here,
ตามภาษาคนแล้วอะไรอยากรู้อยาก เห็นทุกคน
the lights are on and I have no problem stepping into them.
เขาลงเมื่อ หนึ่งปีที่แล้ว ห้าพอคอมันสาม ห้าพอคอเนี่ยสอง วันนี้วันตูเปิดเรียนเลยน่ะ วันที่สิบหกวันที่สิบห้า
When I was here on Wednesday, this, I think, was about as far as I got. I haven't gone any further than this. I chickened out and came back up to go home and get some more space to record on my phone, since that was really low. I'm gonna give it a go.
ถ้าเกิดมันถึงแล้วนะเกิดได้เลื่อนลงไปนะ วิ่งขึ้นแล้วอ่ะ พี่แกอาจจะว่าเป็นสัตว์ประหลาดดูหรือเปล่าไม่มี แกมันมีรูนะคนสังเกตดีๆมันมีรูอยู่ตรงนี้พี่แกก็กังวลว่า ก็เกิดกูเดินผ่านไปมันมีสัตว์ประหลาดแน่หรือเปล่า พี่แกก็ เดินไปเพราะคนเราก็อยากรู้อยากเห็น และพี่เราจะกลับขึ้นไปดีไหม แหมก็ลงมาแล้วพี่แกบอ กว่า
Not sure what to say.
เออกูลงกูลงไปดีกว่าเพื่ออยากรู้อยากเห็น
So fucked.
แล้วส่วนพี่แกก็ ลงไป
Go, go.
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
You hear that? It just keeps going.
คน พี่แกก็งงว่า จะไปดีไหมวะ นี่นี่พี่แกลงแล้ว ตามภาษาคนเราอยากรู้อยากเห็น
From
แล้วพี่แกคงมองมาว่าตรงนี้อาจมีมิดก็ได้นะว่าเราอยู่กับมันจะมองไม่เห็นไง
It's gonna be a
แล้วพี่แกลงไป อ๋อเป็นทับปกติพี่แกก็ยังกังวลอยู่เพราะว่า
hallway or room or something. What else? What what is the
เผื่อผนังผนังเนี่ยมันจะอาจจะบานแล้วมีสัตว์ประหลาดต่อยต่อยเข้ามาก็ได้ ทางนี้มันเริ่มมืดมืดลง ที่เดี๋ยวเราจะข้ามไปเลยตรงนี้ อันนี้มันเตี้ยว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  เลย ทุกคนดู โอเคทุกคนอาจไปดูช่อง ต่อเมงก็ได้นะเขาเฉลยหมดแล้วอ่า ประตู ใครอยากไปดูก็ช่องไปดูช่องที่ต่อเม้งก็ได้นะครับเพราะว่าเขาได้ลงเฉลยหมดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้บอกว่า เขามาอยู่ในห้างได้ยังไงแต่ว่านี่ช่องนี้จะเฉลยเองว่าเขามาอยู่ในห้างได้อย่างไร อ่ะเราไปดูตรงนี้เลย Rolling Giant Part ที่สาม ว่าอ่ะ คลิปนี้เดี๋ยวให้ดูเป็นปกติเลย
And record a part two.
แต่ว่าคลิปนี้จะอ่ะให้ดู
So
ตรงตรงที่มันพีคๆแล้วกัน
see you there.
นี่พี่แกหนีหนีมาพี่แกก็กลับมาที่เดิม ถึงเพจที่อย่างน่ารักมาก
All right, so we're out here.
ตอนคลิปวิดีโอนี้ไม่เห็นจะน่ารักเลย
I've been walking.
อ่ะ ถ้าอยากดูก็ไปดูช่องนี้ได้นะแต่ว่าอันนี้จะเฉลยก็ให้ดูอันนี้ อ่ะเดี๋ยวจะแปะไว้ข้างล่างเลยใครอยากดูก็ดูเลย อันนี้ อันนี้จะจะเปิดให้ดูเพราะว่า อันนี้เป็นรวมประวัติของมันว่า ไอหุ่นตัวนี้สร้างมาได้ยังไงแล้ว ทำไมมันมีรูอยู่ในต้นไม้อ่ะมันก็เป็นบันไดเลื่อนไปข้างล่างทำไมถึงมี ก็ ทำไมคุณลุงมาถึงอยู่ในห้าง ก็ อันนี้ไม่ได้มาหาอะไรมาเลยนะ ไม่คือไม่ได้มาหาอะไรเลย แต่ว่า ใครจะไม่กด subscribe ผมเห็นนะทุกคนรีบไปกด subscribe กันเลยให้ถึงห้าร้อย อ่ะ ผมจากที่ที่บอกว่า ไอหุ่นคุณลุงเนี่ย มันมาจากไหน อ่ะ หุ่นคุณลุงนี่ มาจากไหนใช่ไหมทุกคน ก็คือมันมีเทศกาลหนึ่งในช่วงปี ปีที่แล้วก็ เดี๋ยวนะ หนึ่ง เมื่อ สองพันอ่ะเมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้วใช่ไหมทุกคน ก็ได้เท่ากับ เอ่อ คือ เขาสมก็คือไม่รู้อ่ะ อ่ะ ก็คือเมื่อถ่ายตอนที่ ที่เอ็ดปีก็ไม่น่าไม่ไม่รู้เหมือนกันทุกคน เอ่อและทีนี้เรื่องของคุณลุงที่สร้างขึ้นมา ก็จบไปแล้วมาเรื่องของวิดีโอที่สองที่เราพูดไปเมื่อกี้ว่ามันมีหลุมหลุมลึกลงไปแค่ได้ยังไงหลุมลึก หลุมลึกลงไปได้อย่างไร อาจสันนิษฐานว่า ว่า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  เป็นเรื่องแต่งขึ้นมา เรื่องแต่งขึ้นมา เพราะว่า มันไม่น่ามีห้างที่อยู่ใต้ดินหรอก โอเคเรื่องของนั้นหายหายไปแล้วมาเรื่องที่สามคือเรื่องนี้เป็น ข้อมูลที่เยอะมากๆแทบจะเยอะสุดๆเลย เรื่องก็คือ ห้างเนี่ย มันมีชื่อว่าอะไรแล้วทำไมคุณลุงมีอยู่อยู่ในห้างแล้วทำไม ห้างนี้มันดูเก่า ไม่มีคนแต่ทำไมตอนหลังมันถึงดูเก่ามากและบางห้างยังเปิดอยู่ มีสี่เรื่อง เรื่องแรกที่ถามว่า ชื่อห้างชื่อว่าอะไร ไปดูประวัติมาแล้วเขาบอกว่าชื่อว่า วอลลี่วิว มอ วอลลี่เหมือนวอลเล่อะ มันเป็นวอลลี่เฉย นามนี้ เรื่องสองคือลุงอยู่ห้างได้อย่างไร ก็ หลังจากที่ไปออกแสดงโชว์เมื่อสิบเอ็ดปีที่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน มันเหมือนว่า มันถูกย้ายมาเป็นมัสคอตในห้างวอลลี่มอลล์ แต่ว่า คนที่ไม่อยู่เพราะอะไร เหมือนกับว่า เหมือนกับว่า น่าจะมันเป็นล้อเลื่อนแล้วมันมีเครื่องยนต์อยู่ข้างในแล้วมันอาจจะ error มันถึง ได้ คนไป ทุกคนดูเองว่า ทำท่าอะไร อ่ะทายดู โอเคแล้ว มาไป ทำไม ทำไมอะไรวะ เออนี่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  ทำไมมันถึงไม่มีคนเลยก็อาจจะโดนตัว the rolling giant นี่แหละ อย่างนี้ แล้วทำไมไอ้ไอ้ถามว่าทำไมให้มันดูเก่าๆแล้วก็ทำไมตอนหลังมันดูเก่ากว่าเดิม มันเป็นแค่เรื่องแต่งขึ้นมาเขาใช้โปรแกรมในการสร้างห้างขึ้นมา ในจังหวะนั้น เขาก็ได้สร้างห้างขึ้นมาเหมือนของจริงมาก ที่จริงห้างนี้ก็ แต่ก่อนนะก็ดูก็ดูมีคนมากเข้ามาแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดปัจจุบันเหรอทุกคนก็ มันถูกทุบทิ้งไปแล้ว นะครับก็ไปดูไม่ได้แล้วนะ ก็คือทำไมมันดูเก่าก็ เขาแต่งให้มันดูเก่าๆหน่อย แต่ว่าของจริงอะสวยสวยมากเลยทุกคน แล้วทำไมตอนหลังมันดูเก่ากว่าเดิมอีกทุกคนก็ ก็ ทีนี้ พอเขาเข้าไปในห้างนั้นเขาเข้าไปในร้านหนึ่งปั๊บข้างนอกมันดูเปลี่ยน เพราะเพราะว่าตอนนั้นน่ะ เขาดูปกติแล้วน่ะ ในห้างอ่ะเขาทำให้มันปกติเหมือนเดิมแต่ว่าข้างนอกมันเขาทำให้มันเก่าๆที่จริงทุกร้านก็เก่าหมดมีแค่ร้านนึงที่เขาอยู่นั้นน่ะ มันไม่เก่าเพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ดูเปลี่ยนมาก อันนั้นน่ะ มันแบบเหมือนเขาต่อเนาะถ้าเกิดจะต่อคุณดูเขาก็รู้กัน แต่ว่าเนี่ยเขาทำให้มันแบบไม่เก่าเลยแต่ว่าข้างนอกทุกร้านน่ะเก่า นะครับ อ่ะ ใครอยากดูก็ ดูได้ วันนี้ก็ เอาเพียงเท่านี้เพราะว่า ประวัติของอี the rolling giant เนี่ยมันเยอะมาก ทั้งจัดแสดงโชว์ อยู่ในห้าง จัดทำ หลุมลึก ฆ่าคนอย่างเงี้ย มีทั้งหมด เทศกาล หนึ่ง อยู่ในห้างสอง สร้างสาม หลุมลึกสี่